พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ก็จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหงจังหวัดสุโขทัยนะครับ แต่ไม่ได้เป็น พระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยนะครับ เป็นพระพุทธรูปศิลปะทวาราวดีนะครับ ก็มีอายุในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 นั่นเองนะฮะ แล้วก็ ลักษณะของพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ก็เป็นอิริยาบถยืนนะครับ พบที่ วัดสะพานหิน ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่เขตวนวาสีหรืออรัญญวาสีของเมืองสุโขทัยนะครับ เป็นวัดที่มีภูเขาอันนี้ผมพาไปเที่ยวมาแล้วนั่นเอง นะครับ เป็นพระพุทธรูปศิลปะทวาราวดีในช่วงยุคต้นนะครับ คือทวาราวดีตอนต้นถึงช่วงยุคต้นของยุคกลางของทวาราวดี ก็น่าจะมียุคประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 นะครับถึง 13 ราวๆนี้นะครับ ปางเนี่ยน่าจะเป็นปางประทานพร อันนี้เป็นปางที่นิยมมากนะครับในสมัย ทวาราวดีนะศูนย์กลางก็คืออยู่ทางภาคกลาง ฝั่งตะวัน ตกของแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือลุ่มแม่น้ำแม่กลองท่าจีน ก็คือแถวแถวเมืองอู่ทอง เมืองสุพรรณบุรี เมือง นครปฐมคูบัวราชบุรีนั่นเองนะครับ แล้วก็แผ่อิทธิพลขึ้นมา เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าสุโขทัยก็ คงจะมีการ อยู่ต่อเนื่องมาของชุมชนมาตั้งแต่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ จนถึงยุคประวัติศาสตร์ตอนต้นก็คือในสมัยทวาราวดีก่อนที่จะส่งผ่านไปยังสมัยเขมร แล้วก็ในสมัยสุโขทัยเมื่อราวประมาณพุทธศตวรรษที่ 18ถึง19 นั่นเองนะครับ ทีนี้พระพุทธรูปองค์นี้เป็นศิลปะทวาราวดี อิทธิพลศิลปะอินเดียเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ก็คือการยืนแบบตริภังค์คือการยืน หัก 3 ส่วนนะครับ พังแปลว่าหักตริแปลว่า 3 ก็คือ ยืนเอียงพระวรากายหรือลำตัวนะครับ ต้นขาแล้วก็หน้าแข้งนั่นเองนะครับ ก็จะมีการยืนอยู่ 2 แบบ คือการยืนแบบ เอียงนะครับ แต่ไม่หักสะโพกนะครับ อันนี้เราจะเจอในศิลปะ คันธาระ คือศิลปะทางเหนือของอินเดีย ส่วนถ้าเกิดยืนแบบเอียงสะโพกชัดเจนแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นศิลปะที่เราเรียกว่าศิลปะคุปตะนะครับ จะมีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 9 ถึง 11 นะฮะ แล้วก็ในสมัยศิลปะวากาตกะ หรือศิลปะหลังคุปตะ ก็คือพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 13 นั่นเองนะครับ ทีนี้มันก็ การยืนแบบนี้มันส่งอิทธิพลมา น่าจะมาจากอิทธิพลของอารยธรรมกรีกโรมันในสมัยโบราณนะครับ เพราะว่า พระพุทธรูปแรกของโลกก็น่าจะสร้างขึ้นในสมัยคันธาระนะครับ เพราะฉะนั้นอิทธิพลของโรมันก็เข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นถ้ายืนแบบนี้ในยุโรปของเทพเจ้าเราเรียก contrapposto ก็คือการยืนของเทวรูปหรือปูนปั้น หรือรูปปั้นของเทพเจ้าในศิลปะกรีกโรมันนั่นเองครับ